คืนนี้ขอให้คุณวางทุกสิ่งที่หนักใจ หายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยออกช้าๆ ตั้งจิตให้สงบ เหมือนผืนน้ำที่นิ่ง แค่ฟังด้วยหัวใจ คุณกำลังเปิดทางให้บุญ และแสงความเมตตาเข้ามาหาค่ำคืนนี้ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
การณิยมัตถกุสเลนะ ยังตังสันตัง ปะทังอภิสัมเมจะ สักโก อุชชูจะสุหูจะ สุวัชโพ จะอนัตติมานี สันตุสโกจะสุภโรจะ อปกิจฉะโก จะสัลละหุกมะโพ สันตินทรีโยจะนิปโกจะ อปะคัพโพ กุเลสุอนันตคาเร นะจะขุทธะทัง สมจาเรกินจิ เยนะวันยู ปะเรอุปวัตเทยยุง สัพพสัตตา ภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตัตถิ ตะสาวาถาวราวา อนวะเสสา ทีคาวา เยมหันตาวา มัชฌิมารัสกา อนุกถูลา ทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐา เยจะทูเรวะสมณติเกจะ ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ นัตถิเวรัง ปนิธิตัง อเวราโหนตุ อภยปัจฉา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ยัสสาทุตถิ อปริมาณัง เมตังจะสัพพะโลกัสสมิง มานะสัมภวเยอปริมาณัง อุทถังอโทจะ ติริยัญจะ อสังพาทัง อเวรัง อสัปปัตตัง ติฏฐังจะรัง นิสินโนวา สยโนวายาวตัสสะ วิกตัสสะ อิทังสติง อทิเถยะ ทิฏฐินจะอสุปคัมมะ ทิฏฐิอธิฐานัง อวิกขิตัง นะหิชาตุคัพพเสยัง ปุนเรติ เอสานิสติ วิสุทธิยา Karaṇīyamatthakusalena ยังตังสันตัง ปะทัง อภิสัมเมจะ Sakko ujū ca suhujū ca, suvajjabho ca anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicchako ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu anantaghāre, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena vaññū pare upavadeyyuṃ. Sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasamanantike ca, bhūtā vā sambhavesī vā. Sabbe sattā sukhī hontu, natthi veraṃ paniṭṭhitaṃ, averā hontu, abhayapajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. Yassā duṭṭhi aparimāṇā, mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatassa, idaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, diṭṭhiñca asapagamma, diṭṭhi adhiṭṭhānaṃ avikkhittaṃ. Na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti, esā nissati visuddhiyā.
Karaṇīyamatthakusalena yaṃ taṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvajjabho ca anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicchako ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu anantaghāre, na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena vaññū pare upavadeyyuṃ.
สัพพสัตตา ภวันตุสุขิตตา เยเกจิปานะภูตัตถิ ตะสาวาถาวราวา อนวเสสา ทีคาวา เยมหันตาวา มัชฌิมารัสกา อนุกถูลา ทิฏฐาวาเยจะอทิฏฐา เยจะทูเรวะสมณติเกจะ ภูตาวาสัมภเวสีวา สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ นัตถิเวรัง ปนิธิตัง อเวราโหนตุ อภยปัจฉา อนีคา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ ยัสสาทุตถิ อปริมาณัง เมตังจะสัพพะโลกัสสมิง มานะสัมภวเยอปริมาณัง อุฏถังอโทจะ ติริยัญจะ อสังพาทัง อเวรัง อสัปปัตตัง ติฏถังจะรัง นิสินโนวา สยโนวายาวตัสสะ วิกตัสสะ อิทังสติง อทิเถยะ ทิฏฐินจะอสุปคัมมะ ทิฏฐิอธิฐานัง อวิกขิตัง นะหิชาตุคัพพเสยัง ปุนเรติ เอสานิสติ วิสุทธิยา
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินไว้ ทั้งทางกาย วาจา ใจ ไม่ว่าจะในชาติใด ภพใด ขอให้ท่านทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้าขออโหสิกรรม แก่ทุกดวงจิตที่ล่วงเกินข้าพเจ้า ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว ขอให้กรรมทั้งปวง คลายออกจากกันโดยสิ้นเชิง ขอให้ชีวิตข้าพเจ้า เปิดรับพลังดี บุญดี และความสว่างเข้ามาแทนที่ ด้วยแรงอธิษฐานนี้ ขอให้ใจข้าพเจ้าสงบ เบาสบาย และพร้อมเริ่มต้นใหม่ ด้วยแสงแห่งบุญ พุทธมะอาอู นะโมพุทธายะ พุทธมะอาอู นะโมพุทธายะ พุทธมะอาอู นะโมพุทธายะ ชยัสสะ นวมังคลา นิพพานปฏิภาโยจะ ชยสิทธิธรรมรังสีจะ ชยัสสะ ปริตตังพนามเห พระพุทธัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม ชินะราชา มหาราชา สัพพสัตตา นะวัตตุสทา พระธัมมัง ชินะเตเชนะ สังโฆปริวารโย ธรรมราชา มหาราชา สัพพโทโกวิวาทินัง พระสังฆัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม สังฆราชา มหาราชา สัพพโทโก วิวาทินัง นะโมพุทธายะ ชินะปัญจระ ปริตตัง มังคลัญจะพนามเห พระพุทธคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระธรรมคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระสังฆคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม อหังวันทามิสัพเพพุทธา อหังวันทามิสัพเพธัมมา อหังวันทามิสัพเพสังฆา ชยัสสะ นวมังคลา นิพพานปฏิภาโยจะ ชยสิทธิธรรมรังสีจะ ชยัสสะ ปริตตังพนามเห พระพุทธัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม ชินะราชา มหาราชา สัพพสัตตา นะวัตตุสทา พระธัมมัง ชินะเตเชนะ สังโฆปริวารโย ธัมมราชา มหาราชา สัพพโทโก วิวาทินัง พระสังฆัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม สังฆราชา มหาราชา สัพพโทโก วิวาทินัง นะโมพุทธายะ ชินะปัญจระ ปริตตัง มังคลัญจะพนามเห พระพุทธคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระธรรมคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระสังฆคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม อหังวันทามิสัพเพพุทธา อหังวันทามิสัพเพธัมมา อหังวันทามิสัพเพสังฆา ชยัสสะ นวมังคลา นิพพานปฏิภาโยจะ ชยสิทธิธรรมรังสีจะ ชยัสสะ ปริตตังพนามเห พระพุทธัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม ชินะราชา มหาราชา สัพพสัตตา นะวัตตุสทา พระธัมมัง ชินะเตเชนะ สังโฆปริวารโย ธัมมราชา มหาราชา สัพพโทโก วิวาทินัง พระสังฆัง ชินะเตเชนะ รัตถังโปสิตะมุตตโม สังฆราชา มหาราชา สัพพโทโก วิวาทินัง นะโมพุทธายะ ชินะปัญจระ ปริตตัง มังคลัญจะพนามเห พระพุทธคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระธรรมคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม พระสังฆคุณรังสี ปริสันโตจะ ปริสุตโตจะ สัพพทาโสถิภวันตุเม อหังวันทามิสัพเพพุทธา อหังวันทามิสัพเพธัมมา อหังวันทามิสัพเพสังฆา
อิติปิโสภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ดักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตัง โลกัสสาติ
อิติปิโสภควา อรหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ
สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหิติ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti.
Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Jayassa navamaṅgalā nibbānapaṭipāyo ca jayasiddhi dhammaraṃsī ca jayassa parittaṃ bhaṇāma he. Jinapañjaraparittaṃ. Sabbadā sotthī bhavantu me. ขอให้ภัยทั้งหลายห่างไกล ขอให้คืนนี้สงบปลอดภัย Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ให้แสงบุญคุ้มครองตลอดคืน Ahaṃ sukhito homi. Niddukkho homi. Avero homi. Abyāpajjho homi. Anīgho homi. Sukhī attānaṃ pariharāmi. Sabbe sattā sukhitā hontu. Averā hontu. Abyāpajjhā hontu. Anīghā hontu. Sukhī attānaṃ pariharantu.
นะโมพุทธายะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอแสงแห่งพระพุทธคุณ คุ้มครองกาย ใจ และบ้านเรือน ให้หลับสบาย ปลอดภัยทั้งคืน สาธุ
คืนนี้ ฉันปล่อยทุกสิ่งที่ไม่ดีออกไป ฉันให้อภัย และได้รับการให้อภัย หัวใจของฉันสงบ อ่อนโยน และเบาขึ้น พรุ่งนี้ฉันจะตื่นขึ้นพร้อมพลังใหม่ พร้อมรับสิ่งดีจากจักรวาลทุกประการ
ถ้าคลิปนี้ทำให้ใจคุณสงบขึ้นสักนิด ฝากกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามไว้เลยนะครับ เพื่อให้แสงบุญได้อยู่ข้างๆคุณทุกคืนครับ สาธุ